พี่เสียงส่งเสียงให้พี่โอ๊ตหน่อยว่า ผมก็สกิดแล้วร้องนะสกิดแล้วร้อง ได้ อะไรไม่รู้สกิดร้องยังไม่ร้อง
ออกเสียง
สวัสดีค่ะ บีมค่ะ
ปิมค่ะ
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
คอนเสิร์ตดีๆ E-TECH จัดให้ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ตั้งแต่มีโควิดเข้ามา ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว เราเลยจัดคอนเสิร์ตให้อีกครั้งค่ะ
และศิลปินที่มาในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่หูคู่ฮาของยุคนี้เลยค่ะ
ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับพี่โอ๊ต ปราโมทย์และพี่ซานิค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นข้าวเป็นตอนเหรอ
เหมือนพี่ดูรายการตอนเช้าแบบสวัสดีค่ะโอ๊ตค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่โอ๊ตกับพี่ซานิมา E-TECH เป็นครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยนี่มาหลายครั้งแล้วเพราะว่าดิวเด็กข้างล่างไว้
ไม่ใช่สิครั้งที่แล้วคือเป็นงานรับปริญญา
อ๋อ
ปริญญาแต่ว่าครั้งนี้ก็คือครั้งแรกที่มาเยือนที่นี่เหมือนกันเหมือนพี่โอ๊ตเลยค่ะ
แต่วันนี้ครั้งแรกครับตอนแรกในใจคิดว่าเป็นหอประชุมในใจก็คิดว่ามีแอร์นะครับพอมาถึงก็โอ้โหนะครับวันนี้ตอนแรกคิดว่าจะติดแค่จักรแล
เพราะว่าคนเยอะมากใช่ไหมมันก็เลยต้องออกไปอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเนี่ยเราไม่นัดกันเลยก็ใส่กางเกงหนังมาด้วยเลย
ก็กูบอกแล้วว่างานวันนี้ร้อนแน่ๆมึงก็ไม่เชื่อกูขอโทษทีครับอันนี้พี่ตอนรับกันเฉยๆครับปกติอยู่แล้วฮะ
แล้วตอนนี้พี่ๆทั้งสองมีผลงานอะไรให้น้องๆชาว E-TECH ของเราได้ติดตามบ้างคะ
หนูมีเท้าไหมพี่ยืมหน่อยผลงาน
มีเท้าช่วยนับเหรอ
เอาถีบมา ผลงานก็จีบหนูหน่อยลอยไม่เป็นค่ะกับพี่โอ๊ตนะคะ ก็ช่องของพี่โอ๊ตเอง
ค่ะ
โคตรคูล Channel รู้
ละคร
โอ้โหหลายเรื่อง
เอาตัวเรื่อง
สืบลับหมอระบาด
นี่
The Ocean Eye ลมพัดผ่านดาว
โอ้
เอาช่างมันเลย
โอ้เยอะ
เอาเป็นว่าไปดูแต่ว่าในแต่ละเรื่องก็จะไม่ซ้ำกัน
เดือนหน้ามีเพลงใหม่
เดือนหน้ามีเพลงใหม่ด้วยนะคะ อันนี้พี่โอ๊ตก็คือทำให้หมดทุกอย่างเลยพี่ไม่ทำหาอะไรเลยค่ะ
ไม่แล้วมึงไม่หัดทำเองบ้างเหรอ
อะไรนะคะ
หัดทำอะไรเองบ้าง
คือชีวิตมันจะไปไม่รอดนะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ฝากด้วยคอนเสิร์ตค่ะคอนเสิร์ตคู่ของพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปแต่ว่าก็จะมีแบบว่า แขกรับเชิญก็จะไปฟัดเหวี่ยงกันยังไงกับตันไฟตันไม่รู้น้องๆรู้กันหรือยังว่าจะมีคอนเสิร์ตนี้
และสุดท้ายนี้นะคะ E-TECH ของเราก็เพิ่งจะกลับมาเปิดเทอมแบบเต็มรูปแบบนะคะ ก็อยากให้พี่ทั้งสองฝากอะไรถึงน้องๆชาว E-TECH เพื่อเป็นการต้อนรับหน่อยค่ะ
ตั้งใจเรียนนะครับแต่ว่าคือตอนเด็กๆเราเป็นเด็กซนไง
ใช่
เราก็แบบอาจจะเกกำเรกเกเรบ้างแต่ว่าคือ พยายามคิดว่าเด็กเกเรคือเด็กฉลาด
ถูกต้อง
มี mindset แบบนี้
เป็นเด็กที่แบบว่าทำกิจกรรมได้อะไรเงี้ยคือวิชาการอาจจะประมาณนึงเราพอได้บ้างแต่ว่ากิจกรรมก็ดีคือให้ใช้ชีวิตให้มีสมดุลนะคะ
ให้มีอะไรนะ
สมดุล
อ๋อสมดุล
ใช้ชีวิตให้มีสมดุลจะได้แบบว่าไม่เครียดจนเกินไปจะได้สนุกสนุกเวลาเรียนคือจริงๆต้องบอกว่าตอนที่เราเรียนอะชีวิตช่วงนี้เป็นชีวิตที่สนุกที่สุดนะตอนทำงานนี่เหนื่อยมากเพราะฉะนั้นตอนนี้ใช้ชีวิตให้แบบคุ้มค่าเลยค่ะ
ก็พยายามตั้งใจเรียนแล้วก็ใฝ่รู้อ่ะไม่ใช่แค่เรื่องเรียนอย่างเดียวคือใฝ่รู้เรื่องอื่นด้วยเรื่องกิจกรรมเรื่องโซเชียลเรื่องอะไรก็ตามที่มันสามารถต่ออาชีพของเราได้ต่อยอดต่างๆได้ก็ตั้งใจเรียนครับทุกคนครับ
แล้วก็อยากให้พี่ซานิฝากคำคมเด็ดๆหนึ่งคำคม
เอาแล้วครับผมคมนะครับ
มันจะคมมากได้ไหมผู้ใหญ่
ได้ค่ะได้ค่ะ
อย่ารีบมีผัวจงเอาตัวมาเรียน
ค่ะแล้วตอนนี้พี่โอ๊ต ปราโมทย์และพี่ซานิก็พร้อมที่จะไปสร้างความสนุกบนเวทีแล้ว
วงพี่ยังไม่พร้อมหนูรู้ได้ไงหนูเป็นคนในวงพี่เนี่ยหนูรู้ได้ไงวงพี่ยังไม่พร้อมเลย
ขอบคุณพี่โอ๊ต ปราโมทย์และพี่ซานิค่ะไปสนุกกันเลย
มีถ่ายตอนจบหลังคอนเสิร์ตไหมเล่นมาแล้วนี่คอนเสิร์ต
โอ้โหนี่เหนื่อยมากนะครับไม่มีไอ้สัตว์ไม่มีแค่นี้แหละ สวัสดีครับ ในใจตอนแรกยอมรับนะครับ
ยังไง
ว่าตอนที่ติดต่องานนี้มานะครับ
ครับผม
ทางผู้จัดการบอกว่ามางาน e-tech นะครับในใจแรกนะครับปณิธานตั้งไว้เลยว่างานนี้กระเจียวล้วนแน่ๆ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่า นี่คือนะครับมวลหมู่มหาประชาน้องๆหนูๆที่หน้าตาดีมารวมกันตรงนี้นะครับ อ๋อทำไมโรงเรียนที่ถึงไกลกรุงเทพ หนูไม่ย้ายไปอยู่บางนาไม่ได้เหรอ
มึงอย่าว่าแต่นักเรียนเลย เนี่ยอาจารย์อยู่ข้างหน้าเต็มเลย
โอ้
ถามว่าใครโสดอ่ะกูไม่เห็นนักเรียนกูเห็นแต่อาจารย์เยอะ
อาจารย์ก็โสดดีครับ อาจารย์โทษนะ ไอ้เหี้ยเรื่องใหญ่ละ เด็กโสดไม่โอเคไอ้เหี้ยได้อาจารย์โสดนี่เรื่องใหญ่ละ
ไม่ใช่ดูของมือ
โอเค ยินดีที่ได้เจอทุกคนนะครับโอ้โหไม่คิดว่าคนจะมารอดูนะครับสิ่งไม่มงคลนะครับขนาดนี้นะครับ คือการเลือกศิลปินมางานแบบนี้มันสำคัญนะ
ไปยังไง
ควรจะเลือกศิลปินที่นะครับน้ำดีแล้วก็เป็นคนที่ควรจะอวยพรให้ทุกคนตั้งใจเรียนในเทอมต่อไปนะครับ ไม่น่าให้คนที่จะเร็วกระลากอย่างโอ๊ตกับซานิมารวมกันนะครับ
พี่เดี๋ยวส่งเสียงให้พี่โอ๊ตหน่อยว่า
ผมก็สนิทกันแล้วนะสนิทกันแล้ว
อะไรไม่รู้สักกี่เปิดร้องยังไม่ร้อง
ออกเสียงต้องเสียง
หมดชีวิตฉันให้ เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา
ใช้ได้
คำว่าเรา
ยอดเยี่ยม